สวัสดีครับ ผม Joke SuperBright นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวท่อทรงอาคา สิบสี่ นิ้ว ใส่กับ Ninja สามร้อย นะครับ ไม่ใช่ Ninja สามร้อย ของผมเป็น Z สามร้อย นะ แต่ผมแปลงมา ดูที่ปากท่อ ปากท่อก็จะเป็นปากเฉียงนะครับ ส่วนงานก็จะเป็นงานฟิล์ม ฟิล์มลายน้ำนะ ตอนนี้ผมได้มาราคาไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ เดี๋ยวไปฟังเสียงกัน นี่เป็นรอบเดินเบานะครับ รอบเดินเบาประมาณ พันกว่าพันกว่ารอบนี่แหละ เอาผมจะลองเบิ้ลเบาๆนิดนึง อ่า นี่นะครับรอบ เดี๋ยวตอนวิ่งผมจะไปถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผม บาย กลับมาอีกครั้งครับ คลิปก็จะประมาณนี้นะครับ เวลาวิ่ง อ่า มาดูรถผมก่อนดีกว่า อ่า ถ้าใครถูกใจจะหามาใส่ก็ หามาได้ครับ ราคาไม่แพงครับตัวนี้ พันกว่าบาท หรือหามือสองตามในกลุ่มเอาก็ได้ นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่